ไลฟ์จานหมุนมัน work ไหมแล้วมันจะอยู่ได้นานไหมจานหมุนไม่ผิดผิดที่เอาเสียงอัดไว้แล้วมาพูดผิดที่ไม่มีคนอยู่ไม่มีปฏิสัมพันธ์ใช้เป็นเชือกฟางมาพ่นจานหมุนสินค้าหมุนไปหมุนมาใช้เป็นรูปภาพแปะใช้เสียงอัดไว้ work ไหมก็เหมือนกับว่ารีบโกยรีบเลิกครับถ้าเป็นสายรีบโกยรีบเลิกก็ต้องลงให้สุดอะครับให้สุดคืออะไรร้อยเครื่องร้อยซิมสองร้อย สามร้อยอะไรก็ว่าไปที่เมืองจีนเคยเห็นไหมครับโหดกว่านี้อีกนะครับที่เมืองจีนนี่ตัวโหดเลยนะครับมือถือเครื่องละไม่กี่ร้อยอะแต่ถามว่าถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่รู้สึกว่าเราไม่ชอบอะเราก็ไม่ต้องไปทำเราก็แค่ทำสิ่งที่เราชอบเรามีความสุขเราสามารถอยู่กับมันได้ทุกวันโดยไม่รู้สึกว่ารู้สึกไม่ดีเลยรู้สึกว่าการทำจานหมุนนี่มันไม่มั่นคงเลยรู้สึกว่าทำไปเดี๋ยวก็โดนแบนรอตั้งเก้าสิบวันกว่าจะถอนเงินได้คุ้มไหมก็ลองชั่งน้ำหนักดูถ้าผมพูดในนาม TikTok Expert อะอย่าไปทำเลยมันไม่ได้สร้างคุณค่าที่ยั่งยืนให้กับเราเนี่ยอย่างผมมานั่งพูดอย่างเงี้ยผมอ่านคอมเมนต์เนี่ยผมก็รู้สึกดีเพราะว่าผมได้ช่วยเหลือตอบคำถามตอบปัญหานี่คือการสร้างคุณค่าคนก็จะเริ่มรู้สึกว่ามาฟังผมแล้วมันได้อะไรบางอย่างกลับไปนี่คุณค่าที่ผมได้สร้างเข้าไปไว้ในจิตใจของเขาแล้วนะครับชื่อช่องของผมหน้าของผมมันได้เข้าไปอยู่ในความทรงจำของเขาแล้วนะครับไลฟ์ถัดไปก็จะมีการเขาจะกลับมาดูผมจะขายสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งก็มีโอกาสมากขึ้นที่เขาจะซื้อนี่คุณค่าที่แต่ต้องใช้เวลาหน่อยต้องใช้พลังงานมากหน่อยแต่คุ้มค่าหรือว่าใครเป็น hyper นะครับก็ทำมันสองทางไปเลยอยู่ที่ว่าข้างในลึกๆเราเป็นคนแบบไหนครับ